บทที่สองมันอาจารย์บอกว่าออกตั้งแต่หน้า สามสิบหก นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือเรื่องตัวแบบเหตุผลก็คือเรื่องสุดท้ายที่เรียน ซึ่งสูตรมันจะเท่ากับ y เท่ากับ a บวก b คูณกับ x ซึ่ง a คือ a เนี่ยมันเท่ากับอันเนี้ยเราก็น่าจะต้องจำนะ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ให้อะไรมา a เท่ากับ ซิกมา y มันคือผลรวมก็คือไอ้ที่มีตัว y คือเอามารวมกันเอามาบวกกันอะมันคือรวม ผลรวมของ y หารตัว n n ก็คือจำนวนที่มีในจุดนั้น ลบ ผลรวมของ x แล้วก็เอามาคูณกับตัว b อีกทีนึง หารด้วยตัว n ตัว b เท่ากับ แล้วก็มาดูตรงนี้ก่อน ผลตัวนี้ซิกมาผลรวมของ x y ติดกันคือ x คูณกับ y แล้วก็เอามาคูณกับ n อีกทีหนึ่ง ลบกับ อันนี้คืออะไร ผลรวม x อยู่ติดกันคือคูณ ผลรวม y คูณกับผลรวมของ y หารด้วย ผลรวมของ x กำลังสองคูณกับ n มันใกล้กันคือคูณ ลบ ผลรวม ผลรวม x ทั้งหมดยกกำลังสองอีกที สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่ามีวงเล็บ เราก็ต้องกลับไปจำสูตรอันนี้ โจทย์ก็จะมีให้มา ก็จะมีโรงพยาบาลมา สมมตินะ มีโรงพยาบาลมา มีจำนวนเตียงมาให้ แล้วก็จำนวนพนักงาน เราก็ต้องเขียนเองว่าอันไหนคือ x อันไหนคือ y ซึ่งส่วนมากแล้วอะตัวแรกอะมันก็คือ x ตัวที่สองคือ y เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาทำเขียนตารางเพิ่มก็คือคำนวณหาค่า x กำลังสองและ y คูณกับ x สามอันเนี้ยอาจารย์ก็จะให้มาสองบรรทัดเออสองตารางนี้เราก็จะต้องเขียนเพิ่ม แล้วก็เพิ่มตาราง x กำลังสองแล้วก็ x คูณ y อ่าอันแรกเลย x กำลังสองคือมาดูแล้วก็มาดูช่องของตาราง x ก็คือยี่สิบสามกำลังสองก็คือยี่สิบสามคูณกับยี่สิบสามก็จะเท่ากับห้าร้อยยี่สิบสองห้องต่อไปคืออะไรยี่สิบเก้าใช่ไหมยี่สิบเก้าคูณกับยี่สิบเก้า x กำลังสองคือการคูณตัวของมันเองอะ อย่างเช่นข้อสี่ สามสิบห้า ก็คือ สามสิบห้า คูณกับ สามสิบห้า จะได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เราก็ทำไปเรื่อยๆจนหมด อันต่อไปก็จะเป็น x คูณ y ก็คือตรงตัวแล้วก็คือเอาค่าของ x คูณกับ y ก็คือ ยี่สิบสาม คูณ หกสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆทำไปนะ เพราะว่าถ้าตัวเลขผิดอ่ะ มันก็จะผิด แล้วข้างล่างนี้ก็เพิ่มคือ n n คือจำนวนนับจำนวนของมัน n เท่ากับเท่าไหร่ สิบสอง ซิกมา x ผลรวมของ x คือเราจะเอาทั้งหมดมาบวกกัน ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบเก้า บวก ยี่สิบเก้า บวก สามสิบห้า เอามาบวกกันทั้งหมดก็จะได้ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ผลรวมของ y เหมือนกัน เอาทุกอย่างมาบวกกัน x กำลังสอง ผลรวมของ x กำลังสองคือเอาทุกตัวมาบวกกันก็จะได้เท่านี้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เอามาบวกกันก็จะได้เท่านี้ ต้องค่อยๆบวกไว้นะ พอเราทำตารางเสร็จอะเราก็ต้องมาแทนค่าละ เมื่อกี้ที่ y เท่ากับ a บวก b คูณกับ x เราจะต้องหาค่า b ก่อน เพราะ b อ่ะมันจะมันจะไปอยู่ใน a เราจะหา a ไม่ได้ เราต้องหา b ก่อนเท่านั้น b เท่ากับ ซิกมา x y คูณ n ลบ ซิกมา x คูณ ซิกมา y หารกับ ซิกมา x กำลังสองคูณ n ลบ x กำลังสอง ไม่ใช่ ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง เราก็จะมาแทนค่าทีละตัวเลย n เมื่อกี้คือ สิบสอง ผลรวมของ x y คือมาจากตารางเมื่อกี้แล้วก็มาเขียน ผลรวมของ x คือเมื่อกี้ ผลรวมของ y คือมาจากตารางเมื่อกี้เลย อันนี้ก็คือ n เหมือนเดิม อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมลบ ห้าร้อยเก้าสิบสอง วงเล็บก่อนนะ แล้วก็กำลังสอง ต้องดูดีๆ แล้วก็จะมาคิดทีละตัวเลยคือ เก้าหมื่นสองพัน คูณ สิบสอง เท่ากับล้านกว่า ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย คูณกับ ห้าร้อย กว่าก็จะได้ หนึ่งล้านหนึ่งพัน กว่า ข้างล่างสองตัวนี้มาคูณกันได้เท่านี้ อันนี้กำลังสองคืออะไรนะ ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบสอง คูณกับ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ก็จะได้ สามแสนห้าหมื่น พอเราได้มาแล้วอะเราก็จะคิดทีละตัว เอาข้างบนลบกันเหลือเท่านี้ ข้างล่างลบกันก็จะเหลือเท่านี้ พอได้เท่านี้แล้วเราก็จะเอาตัวนี้มาหารกัน มันก็จะได้ค่า b ออกมา ทศนิยมสามตำแหน่ง สองจุดสองสามสอง เสร็จเราได้ตัว b แล้ว เราก็จะมาหาตัว a ต่อ ผลรวม y หาร n ลบ ผลรวม x คูณ b หารด้วย n เราเราจะต้องเราค่อยๆแทนค่ามันลงไป แต่เราจะต้องจำสูตรให้ได้ก่อน แทนค่าผลรวม y คือเท่านี้ n คือ สิบสอง ลบกับ b คือนี่เมื่อกี้ที่เราคิดได้คือ สองจุดสองสามสอง เอามาใส่ ผลรวม x คือ ห้าร้อยเก้าสิบสอง หาร n คือ สิบสอง แค่นี้เอง มันไม่ได้ยากเลย แต่เราต้องแบบ ถ้าเราเขียนสูตรได้เราก็มาแทนทีละตัว แล้วก็มาคิดข้างหน้านี้ก่อน แล้วก็เอา พันหกร้อยเก้าสิบสอง หาร สิบสอง เท่ากับนี่ แล้วจะเอาสองตัวนี้เอามาคูณกัน เสร็จแล้วเอามาหาร สิบสอง ก็จะได้เท่านี้ หลังจากนั้นเราก็เอามาลบกันก็จะได้ สามสิบจุดแปดแปดแปด ก็คือ a เท่ากับ สามสิบจุดแปดแปดแปด ดังนั้นรูปแบบสมการอย่างง่ายคืออะไร คือ y เท่ากับ a a ของเราคืออะไรนะ คือนี่ b ของเราคือตรงนี้ คูณกับตัว x x คือเหมือนเดิม ค่า x อ่ะมันก็จะมาจากจุดอีกทีนึง ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าหากมีการสำรวจข้อมูลของโรงพยาบาลพบว่ามีจำนวนเตียงเท่ากับ แปดสิบ เตียงอะดังนั้นจึงสามารถประมาณค่าได้ดังนี้ก็คือ y เท่ากับ a บวก b คูณ x x เหมือนเดิม อันนี้ a บวก b คูณ x x ก็คือ แปดสิบ อันนี้คือโจทย์ นอกจากว่าแล้วแต่เขาจะให้มาว่าคือเท่าไหร่ x ทำไมเป็นค่า x อันนี้แปดสิบเตียงใช่ไหม เมื่อกี้ที่เราโจทย์ โจทย์เมื่อกี้นี่ไง เตียงก็คือ x ก็คือค่านี้ อ่า พอเรามาแทน แปดสิบ ปุ๊บ แล้วก็มาคิด เราเอาสองตัวนี้มาคูณกันก่อน มันติดกันอ่ะ มันคือการคูณ สองตัวนี้คูณกัน คูณเสร็จเอามาบวกกับ สามสิบจุดแปดแปดแปด ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยเก้าจุดสี่สี่แปด อ่ะ มันก็จะได้มาแล้ว สรุปได้ว่า เมื่อเราต้องมา อันนี้ต้องเขียนด้วยนะ สรุปได้ว่าเมื่อจำนวนเตียงอ่ะ มันเท่ากับ แปดสิบ เตียง มันจะมีจำนวนพนักงานเท่ากับ สองร้อยเก้า คน อันนี้มันยังไม่ถึงห้า เราก็จะปัดลงเป็น สองร้อยเก้า คน